นี่ค่ะทุกคนสวยงามมากไม่ใช่แค่2ดอกนะคะยังมีใกล้ๆทางนี้ด้วยค่ะ4ดอก แล้วก็ตรงนี้อีกดอกนะโอ้ยตรงนี้ก็2ดอกค่ะส่องให้ดูความสวยงาม เดี๋ยวก่อนไปต่อป้าอ้นขอตัดขาดอกอวบๆสวยๆสักดอกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้นก็ยังอยู่ที่ป่าพาทุกคนตามล่าหาเห็ดผึ้งหวานเหมือนยังเคยนะคะแต่นี่ค่ะทุกคน ไม่ทราบว่าทุกคนเห็นไหมเอ่ย1ดอก <coughs> 1ดอก2ดอก3ดอก4ดอก5ดอกค่ะทุกคนเดี๋ยวป้าอ้นส่องกล้องให้ดูใกล้ๆนะคะ เจอเขาออกเป็นกลุ่มสวยๆแบบนี้ก็อยากโชว์ค่ะ เก็บเลยแล้วกันนะคะ อย่ารอช้าค่ะ อันนี้หลุดง่ายจัง โอ้ยเจอทากหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ค่ะ ดินเขา นุ่มค่ะ นุ่มหรือว่าอะไรนะ โอ้เสียดายดอกนี้พิการนะคะ นี่มาดู2ดอกสวยๆนี่ค่ะ ป๊าด ปิดรอยกลวงไว้นะคะเก็บเห็ดสร้างภาพนะคะวันนี้ นี่ค่ะทุกคนกลุ่มนี้ดอกสวยๆขาใหญ่ๆเลยนะคะ ยังเจออีกดอกหนึ่งตรงนู้นค่ะ นี่ค่ะ ดอกอ่อนๆเลยค่ะ ก่อนไปต่อขอตัดขา ดอกสวยดอกนี้ก่อนนะคะเพราะว่า วันนี้ฝนจะตกอีกแล้วค่ะ ต้อง รีบเก็บก่อนที่ฝนจะตกหนัก แต่ก็ไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าพยากรณ์อากาศปีนี้บอกว่าตกไม่ตกบอกว่าตก บอกว่าฝนจะตกไม่ตก บอกว่าฝนไม่ตกก็ตกเฉยนะคะ ก็แล้วแต่พื้นที่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูดอกแฝดด้วยดีกว่านี่ค่ะ ดอกกลวงนะคะ เสียดายเนาะที่เขากลวง เนี่ยขายังสวยค่ะ ไม่มีหนอนเจาะ แต่เสียดายที่อีกดอกหนึ่ง เจอด้วงเจาะ <laughs> ด้วงหรือทากเจาะจนกลวงแล้วนะคะดูค่ะ นี่ ทากเจาะแต่ว่าไม่มีหนอนก็ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเล็มเอาต่อที่บ้านนะคะ ยังไม่อยากให้เขาออกจากกันแต่ไม่แน่นะคะพออยู่ในตะกร้าอยู่ในถุงเดินไปเดินมาเขาก็อาจจะ หักก็ได้ค่ะ เจอสวยๆอีกแล้วค่ะ แต่ว่าเสียดายมาไม่ทันทากนะคะ กลุ่มนี้มีอยู่กี่ดอกเนาะหลายดอกอยู่นะ แต่ว่า <laughs> เขาพิการนะเพราะว่าทากเขากินเสียดายค่ะ ก็เก็บเฉพาะดอกที่ ยังพอเล็มได้นะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย ตรงนั้นกลมกลืนกับใบไม้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูทางนู้นอีกนะคะ นี่ค่ะ เสียดายที่ทากเล็มไปจน จะหมดแล้ว ทากตัวน้อยป้าอ้นไม่กลัวนะ ถ้าทากตาโตๆนะคะเฮ้ยป้าอ้นหลับตามองนะคะอีหลับตามอง หลับตาแล้วจะมองได้ยังไง ดูค่ะ เสียดายค่ะ เขากินจนเหลือแต่หมวกแล้วนะคะ อย่างดอกนี้ก็ ไม่เหลือค่ะ ทุกคน พรุนและกลวงแล้วนะคะ ว่าไปดอกสุดท้ายทุกกลุ่มที่ป้าอ้นเจอก็จะเป็นดอกที่อ่อนที่สุดนะคะ อย่างว่าไม่ได้ก็ได้ตั้ง6ดอกเชียวนะคะ ดอกนี้ออกเดี่ยวโดดเดียวๆนะคะ ไม่มีลูกไม่มีหลานให้ป้าอ้นเลยเฮ้ยมีค่ะ โอ้ยแต่เขาน้อยนะคะยีเขาน้อยอีกแล้วเขาดอกเขาเล็กค่ะ อ่ะ มีอีกไหมอะไม่มีนะคะ ได้แค่แม่ลูกนะคะ อีกดอกค่ะ ดอกสวยๆขอตัดขานะคะ ตัดขาเห็ด <laughs> ความเคยตัว หูนี่ค่ะ ไม่มีหนอนเลยขาวจั๊วะ หลุดเฟรมค่ะหลุดเฟรม ทุกคนเจอป้าอ้นยิ้มหน้าบานแบบนี้แทบจะไม่ต้องเดาเลยนะคะ นี่ค่ะ เจอเห็ดสวยๆค่ะ นี่ค่ะทุกคน สวยงามมากไม่ใช่แค่2ดอกนะคะ ยังมีใกล้ๆทางนี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ3ดอกนะคะพูดผิด1 2แล้วก็ดอกนี้คือสุดยอดเลยค่ะ สุดยอดอวบนางเอกของวันนี้เลยนะคะเอางัดค่ะอย่าพูดเยอะ อย่าพูดเยอะเดี๋ยวเพื่อนๆคนดูจะรำคาญนะคะ ยังมีดอกทางนู้นอีกนะคะหัวดำๆอยู่ทางนู้นค่ะ ไปเก็บดอกไกลๆก่อนนะคะเดี๋ยวจะลืมค่ะ ลืมไม่ว่าหลอกสายตาหาไม่เจออีก โอ้ยยังมีอีกค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย สวยๆเลย ป้าอ้นโชคดียังไงไม่โอ้ยทุกคน ยังค่ะยัง โชคดียังไงมาเดินเจอเตะกลุ่มเขาเนี่ยค่ะ โหโชคดีมากเจอกลุ่มใหญ่เลยนะคะถึงแม้จะมีรอยคนตัดขาไปแล้วนะคะ หมานๆเลยค่ะวันนี้ โอ้ติดรากไม้ นี่ค่ะทุกคนรอยคนตัดขาเขาน่าจะมาก่อนป้าอ้น 2-3 วันแล้วนะคะ ดอกนี้ก็แอ่งแมง โหแน่นค่ะ ติดดินแน่นนะไม่ใช่ขาแน่น ลองมองดูใกล้ๆแล้วนะคะไม่มีอีกแล้วนะคะโหเสียดายเจอกัดไปนิดนึงแต่ว่า ยังสวยอยู่ค่ะ เดี๋ยวก่อนไปต่อป้าอ้นขอตัดขาดอกอวบๆสวยๆสักดอกนะคะ โหเสียดายเจอด้วงเอ้ยเจออะไรนะคะ งูดินหรือว่าไอ้ตัวเหลืองๆยาวๆนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะอุ้ยพี่คิมบอกอ้นแน่เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีหนอนนะคะ ไส้เดือนดินหรือเปล่าคะใช่ใช่ใช่ไหม ตัดดอกนี้อีกสักดอกเผื่อเพื่อนๆชอบที่ชอบดูขาตัดขาเห็ดนะคะ ต้องมองดูดีๆนะคะทุกคนเพราะว่าสีเขากลมกลืนกับใบไม้มากค่ะดูค่ะ ดอก ขาอวบอีกแล้ว ป๊อดทุกคนวันนี้เจอแต่กลุ่มสวยๆนะคะ ดูค่ะ เขาออกมาอย่างนี้ค่ะ4 ดอก แล้วก็ตรงนี้อีกดอกนะโอ้ยตรงนี้ก็2 ดอกค่ะ โอ้ยเนาะ โอ้ยอันนี้คืออะไรอันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้คือเห็ดพิษนะคะ โหดูค่ะ ทรงเขาสวยมาก ดอกนี้น่าจะเป็นดอกใหญ่ที่สุดสำหรับวันนี้เลยนะคะ โอ้ยขา หักค่ะ ยังไม่แก่นะคะทุกคนกำลังจะใกล้แก่ ยังพอได้หมวกค่ะ วันนี้เก็บมันเก็บเพลินนะคะ เพราะว่าลุ้นค่ะ คือต้องลุ้นมองดูดีๆตรงใบไม้เพราะว่าสีเขากลมกลืนพอเจอ แต่ทีละดอกพอเจอแต่ละดอกพวกอ้นก็จะกรี๊ดลั่นป่าคนเดียวนะคะ นี่ค่ะทุกคน พอเดินกวาดสายตาไปมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอมาเจออะไรเนาะหัวดำๆโผล่ แล้วก็ลุ้นค่ะ เราก็วิ่งไปใกล้ๆ แล้วป้าอ้นก็จะร้องป๊าด <laughs> นานๆเจอทีแบบนี้ค่ะ ว้ายดูค่ะ สองดอกแบบนี้ค่ะ คือว่าได้ลุ้นนะคะ เก็บค่ะเก็บ โอ้โหขาแน่น บางทีก็อยากได้แบบว่าเข้าป่าปุ๊บก็เจอเป็นสิบๆดอกวางเรียงตะงานกันนะคะป้าอ้นไม่ค่อยได้มีโอกาส เนี่ยส่องให้ดูความสวยงาม ก็ได้มีโอกาสครั้งหนึ่งอะค่ะ มีอีกไหมเนาะเดี๋ยวมองหาก่อน ก็การเดินหาเห็ดของป้าอ้นก็เหมือนเป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะคะ เดินแต่ละทีก็ไม่ต่ำกว่า10 กิโลค่ะ กว่าจะได้เห็ดมา อิ่มหนึ่งหรือว่าได้คลิปวิดีโอคลิปหนึ่งมาฝากเพื่อนๆนะคะ กล้องเขาจับตรงไหน โอ้ อันนี้เสียดายค่ะ มีหนอน โห มีนิดเดียวก็ถึงว่าตอนที่ป้าอ้นจับดึงออกมาขาเขาแน่นๆ นี่ค่ะ เก็บเห็ดเก็บมันเก็บเพลินแล้วก็ยังได้เดินออกกำลังกายด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะคะ เดี๋ยวระหว่างทางขากลับจะเจอเห็ดอีกหรือเปล่า เดี๋ยวพวกเราก็ไปลุ้นกันต่อค่ะ แบบนี้ก็จะเป็นเห็ดพิษนะคะ หัวเขา แต่ดูค่ะ เห็ดผึ้งหวานมาเกิดใกล้กับเห็ดพิษเลยนะคะ แต่เพื่อนๆไม่แน่ใจก็อย่าเก็บนะ แต่มีดอกใหญ่ดอกนี้ดอกหนึ่ง อุ้ยเสียดายพรุนแล้วค่ะ ดูค่ะ เขามาเกิดใกล้กันเลยนะคะ เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดพิษ เดินจะถึงลานจอดรถแล้วเพิ่งเจอดอกตะมุตะมิกำลังโผล่นะคะ กลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายของวันนี้นะคะ นี่ค่ะ เก็บค่ะ ไม่เก็บก็ถ้ากินหมดอยู่ดีนะคะ เพราะว่าเขายังไม่โผล่เหนือใบไม้เลยค่ะ อีกดอกนะคะ นี่คือผลงานสำหรับวันนี้นะคะ มีแต่ดอก อวบๆสวยๆเลยค่ะ ขาแน่นๆนะคะ ดอกเล็กๆป้าอ้นจะแช่จะลวกแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ ส่วนดอกใหญ่ๆ อันนี้ก็แช่ได้นะคะ ขาแน่นๆ ส่วนดอกใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ยคิดคำพูดไม่ออก <laughs> จะตากแห้งไว้ค่ะทุกคน กินได้หลายปีเลยนะคะกินได้หลายปีเก็บไว้ได้นานค่ะ น่ะเห็ดแตรดำป้าอ้น ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ